ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คลื่นพลังหยินที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมานั้นมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเนื่องจากอีกฝ่ายได้ประสานเคล็ดวิชามากมายลงไปจึงทำให้พลังที่มันปลดปล่อยออกมานั้นน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก แต่ในวินาทีต่อมาหลังจากที่วงเวทของหลินเทียนถูกสังเวยออกมานั้นก็ทำให้คลื่นพลังหยินที่กำลังปลดปล่อยออกมาถึงกับหยุดชะงักราวกับมิติโดยรอบได้ถูกผนึกเอาไว้ก่อนที่คลื่นพลังสีดำดังกล่าวจะถูกลบหายไปพร้อมกับท้องฟ้าและสภาพโดยรอบค่อยๆกลับมาสว่างสดใสอีกครั้ง พร้อมกับเสียงพุ่งผ่านอากาศพลันดังขึ้นในขณะที่รอบตัวของหยินชางเริ่มกลับมาสว่างขึ้นหลินเทียนก็ได้มาปรากฏตรงหน้าของเขาพร้อมกับยกมือที่สังเวยออกมาได้เคล็ดวิชาหมัดจักรพรรดิโกลาหล ในขณะที่มังกรและนกฟีนิกซ์ได้บินอยู่โดยรอบก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาหยินชางพร้อมกับหมัดของหลินเทียนซึ่งหยินชางที่ไม่สามารถหลบได้ก็ได้โบกมือออกไปเพื่อส่งพลังตั้งรับและเมื่อพลังทั้งสองปะทะเข้าใส่กันท้องฟ้าก็เกิดการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นก่อนที่พลังทั้งสองจะสลายหายไปพร้อมๆกัน งั้นก็มาลองนี่ดูหลินเทียนได้กล่าวขึ้นก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นพร้อมกับวงเวทสังสารวัฏที่ถูกสังเวยออกมาอีกครั้งพร้อมกับสัจธรรมสายฟ้าและสัจธรรมแห่งธรรมชาติที่ถูกประสานรวมเข้ากับวงเวทสังสารวัฏแล้วทำการโจมตีเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามตรงๆ ทันทีที่วงเวทนี้สังเวยออกมากลิ่นไอพลังที่กว้างใหญ่ไพศาลก็ได้ปกคลุมทั่วพื้นที่แห่งนี้ถึงขั้นทำให้ท้องฟ้าและโลกเริ่มเกิดการสั่นไหว ราวกับว่าโลกทั้งใบตกอยู่ภายใต้พลังสะกดข่มของวงเวทนี้ ใช่น่ากลัวจริงๆภายในนิกายเหล่าศิษย์ทั้งหลายต่างก็อดหัวใจสั่นไหวไม่ได้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเพราะกลิ่นไอที่วงเวทสังสารวัฏปลดปล่อยออกมานั้นมันทำให้แม้แต่การพูดของพวกเขายังสั่นสะท้านอยู่ชั่วครู่แม้แต่ผู้อาวุโสและหยานเทียนเจิ้นก็ยังอดที่จะรู้สึกตกตะลึงกับวงเวทที่หลินเทียนสังเวยออกมาไม่ได้น่าสนใจน่าสนใจจริงๆมุมปากของหยานเทียนเจิ้นได้ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กน้อยด้วยกลิ่นไออันทรงพลังนี้ทำให้วงเวทของหลินเทียนที่สังเวยออกมาราวกับเป็นดวงอาทิตย์ที่เข้าปกคลุมโลกทั้งใบเอาไว้ก่อนที่มันจะเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง แม้ในสายตาของหยินชางจะเปลี่ยนไปแต่ถึงกระนั้นเขากลับไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยก่อนที่รอบตัวของอีกฝ่ายจะถูกปกคลุมไปด้วยทะเลวิญญาณซึ่งเขาได้สังเวยออกมาอีกครั้งก่อนที่มันจะประสานไปด้วยวิญญาณอาฆาตมากมายซึ่งส่งเสียงร้องออกมาจากทะเลวิญญาณนั้นนี่เขาต้องการจะใช้พลังสายเลือดเพื่อตั้งรับกับพลังนี้อย่างนั้นหรือมันจะทำได้อย่างนั้นหรือเพราะเหมือนว่าวิชานี้จะไม่ได้ผลกับหลินเทียนนะเหล่าศิษย์ของนิกายหลายคนได้แต่รู้สึกงงงวยหลังจากเห็นการกระทำของหยินชางซึ่งในตอนนี้ภายในทะเลวิญญาณมันได้ประสานไปด้วยพลังหยินสีดำเข้มที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของหยินชางซึ่งทำให้ทะเลวิญญาณนี้ราวกับมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองและในเวลานี้ภายในทะเลวิญญาณก็เกิดการปั่นป่วนครั้งใหญ่พร้อมกับปลดปล่อยกลิ่นอายอันเย็นเยือกออกมา ราวกับต้องการจะแช่แข็งทุกสรรพสิ่ง ในขณะที่เผชิญหน้ากับวงเวทที่หลินเทียนสังเวยออกมา ซึ่งในขณะที่พลังทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน มิติโดยรอบก็ถึงกับพังทลายอย่างสมบูรณ์ ก่อนที่พลังแห่งกลหนจะหลั่งทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่ง และหลังจากที่พลังทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน พวกมันก็พลันแหลกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่แรงระเบิดจากคลื่นพลังทั้งสองจะผลักพวกเขากระเด็นออกไป พร้อมกับกากเลือดออกมาคำโต ด้วยการหลอมรวมพลังสายเลือดและพลังหยินเข้าด้วยกัน จึงสามารถต่อกรกับหลินเทียนได้ นั่นจึงทำให้เหล่าศิษย์โดยรอบพลันรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก แต่หลินเทียนกลับไม่ได้รู้สึกประหลาดใจเลยแม้แต่น้อย เพราะหากตัวตนระดับนี้ถูกจัดการได้ง่ายๆ คงไม่มีทางที่อีกฝ่ายจะสามารถทิ้งชื่อของตัวเองเอาไว้ ภายในร้อยอันดับอมตะได้อย่างแน่นอน และในตอนนี้เองคลื่นพลังปั่นป่วนได้ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ ซึ่งมันก็ส่งผลให้ในตาของหยินชางพลันดูเย็นเยือกขึ้น ในขณะที่รอบตัวของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยลวดลายอักขระอันทรงพลัง ก่อนที่อาวุธระดับราชานิรันดร์ขั้นปลายจะถูกสังเวยออกมา ในขณะที่อาวุธระดับราชานิรันดร์ถูกสังเวยออกมา อีกฝ่ายก็ได้ประสานสัจธรรมกว่าสิบชนิด และโจมตีเข้าใส่หลินเทียนในทันที และในเวลาเดียวกันนั้น หลินเทียนก็ได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา พร้อมกับขยับมือเล็กน้อย ก่อนที่จะปรากฏหอกสงครามที่เฒ่าขี้เมาได้มอบให้กับเขาก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาได้ใช้หอกต่างกระบี่ ก่อนจะหมุนวนเคล็ดวิชากระบี่สุกลสวรรค์ฟาดฟันเข้าใส่ทางหยินชาง และที่ยิ่งไปกว่านั้น เขายังประสานสัจธรรมแห่งสายฟ้า สัจธรรมแห่งธรรมชาติ รวมไปถึงเขตวิชาเบญจอัศนีสถานฟ้า และเขตวิชาฝังมังกร ภายใต้การฟันกระบี่นี้ด้วย และเพียงชั่วพริบตาคลื่นพลังของอาวุธระดับราชานิรันดร์ทั้งสอง ต่างก็บดขยี้ซึ่งกันและกัน ก่อนที่มันจะปลดปล่อยคลื่นระเบิดออกไปโดยรอบ พร้อมกับคลื่นพลังทำลายล้าง ที่บดขยี้พื้นที่โดยรอบ จนทรุดตัวลงหลายฟุต ก่อนที่เสียงพุ่งผ่านอากาศจะดังขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่หลินเทียนและไปจีฉียังคงพุ่งเข้าหากัน หลังจากที่ส่งปีออกไปไกล และปะทะแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันอยู่หลายรอบ พร้อมกับอาวุธระดับราชานิรันดร์ที่ปะทะกันอย่างต่อเนื่อง และเพียงชั่วพริบตา การปะทะกันก็ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่คลื่นพลังของอาวุธทั้งสองจะอ่อนแอลง และในเวลานี้เอง จู่ๆเงาดำก็พุ่งเข้ามา พร้อมกับกลิ่นไอโลหิตที่ปลดปล่อยออกมาจากระยะไกลอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วพริบตา เขาก็เข้ามาปรากฏอยู่ตรงหน้า พร้อมกับยกมือคว้าจับเข้าใส่หลินเทียน ก่อนที่เงาดำที่พุ่งเข้ามานั้น จะค่อยๆก่อตัวขึ้น เป็นชายชราในชุดคลุมสีดำก่อนหน้านี้ ซึ่งหลินเทียนได้ก้าวถอยหลังเพื่อเบี่ยงหลบ ซึ่งในขณะเดียวกัน เขาก็ได้ตะหลีตาลงและมองออกไป นี่เจ้า ในเวลาเดียวกันนี้เองจระเข้เบญจธาตุและเสือใต้สูที่อยู่ภายในนิกาย ก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ชายชรานี่ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านไปหลายปี แต่ดูเหมือนว่าการปรากฏตัวขึ้นครั้งนี้ อีกฝ่ายจะแข็งแกร่งกว่าเดิมมากจระเข้เบญจธาตุได้แต่ขมวดคิ้วขณะจ้องมองออกไป เพราะชายชราในชุดสีดำคนนี้ ก็คือเจ้าของเดิมของหอกสงครามที่อยู่ในมือของหลินเทียน ซึ่งการปรากฏตัวก่อนหน้านี้ของอีกฝ่าย เกือบถูกเฒ่าขี้เมาจัดการไปแล้ว และในตอนนี้เหล่าศิษย์ทั้งหลายของนิกายก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ซึ่งตอนนี้ที่ด้านนอกนิกาย ชายชราในชุดสีดำได้เหวี่ยงฝ่ามือเข้าใส่หลินเทียน พร้อมกับกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวได้ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ ข้าและอยากจะขอบคุณคนนั้นจริงๆ ที่ในตอนนั้นเขาได้ลงมือกับข้า จนหลังจากที่หลายปีผ่านไป ข้าได้พยายามฝึกฝนอย่างหนัก จนทะลวงผ่านมาถึงจุดนี้ มิเช่นนั้นแล้วข้าคงจะไม่มีทางทะลวงผ่านคอขวดมาถึงระดับเทพแท้จริงได้อย่างแน่นอน เสียงของอีกฝ่ายพลันเย็นชาขณะจ้องมองออกไป เจ้าก็ไม่เลวเลย หลังจากที่ผ่านมาหลายปีขนาดนี้ ก็ทะลวงมาถึงระดับราชานิรันดร์แต่นั่นก็ยังไม่นับเป็นอะไร เพราะเจ้าในสายตาข้าก็ยังเป็นแค่มดปลวก ในขณะที่อีกฝ่ายกล่าวอยู่นั้น ก็ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่แข็งแกร่งปกคลุมทั่วท้องฟ้า ก่อนจะกดทับเข้าใส่หลินเทียนจากรอบทิศทาง